สวัสดีครับผมกิมตลาดพลูนะครับวันนี้จะพาเพื่อนมาพบกับผ้ายันต์สิวลีของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ สำหรับผ้ายันเนี่ยผมได้ทำคลิปไปแล้วเนี่ยหลากหลายคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นผืนสีแดงหรือผืนสีขาวนะครับแต่วันนี้นะครับก็จะมีลักษณะหมึกสกรีนที่ค่อนข้างพิเศษนิดนึงก็คือสีฟ้านะครับสีฟ้าเนี่ยพบเจอค่อนข้างน้อยนะครับนี่เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สีฟ้าจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับส่วนตัวผ้าเนี่ยเหมือนกันทุกประการนะครับนี่นะครับไล่ดูไป องค์นี้เนี่ยโดยโดยภาพรวมเลยนะครับก็เป็นผืนที่ค่อนข้างสวยดูง่ายไม่มีรูเลยนะครับหรือว่าชำรุดตรงไหนเลยนะครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับก็คือจะเป็นลักษณะแบบเลี่ยมเดิมๆก็คือตรงกลางเนี่ยเหมือนจะเป็นกระจกวางพาดไว้ด้านหลังนะครับแบบโบราณนะครับถ้าเกิดนึกภาพออกนะครับ อันนี้ผมมาทำเป็นเปลี่ยนกรอบใหม่นะครับและที่สำคัญกว่านั้นนะครับ สำหรับอันนี้มีแป้งเจิมด้วยนะครับแล้ว ผมเนี่ยลืมถ่ายด้านหลังไว้นะครับคือ เหมือนมีการจานก่อนแล้วเจิมทับลงไปนะครับทำให้ ไม่เห็นรอยจานนะครับแต่ถ้าเกิดจากด้านหลังเนี่ยจริงๆแล้วมีรอยจานด้วยนะครับ เดิมๆจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ ส่วนตัวผ้านะครับแบบนี้นะ ผ้ารุ่นเก่าแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นยำนะครับหากที่ไหนมีหรือบ้านไหนมีก็ส่งมาขายกิมตลาดพลูได้นะครับ สวยๆสภาพดีๆเนี่ยยินดีรับเช่าหลักหมื่นเลยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่สวยมีรูหรือว่า ชำรุดหรือว่าสีเฟดออกไปเนี่ยก็จะมีราคาค่างวดถูกลงมานิดนึงนะครับส่วนวันนี้ผมกิมตลาดพลูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ